อีกหนึ่งสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นเหมือนกัน เรียกได้ว่าอาจจะเป็นความสำเร็จของยูเครนก็ว่าได้ เพราะว่าเรือยกพลขึ้นบกของรัสเซียคุณวินิษฐาครับ ถูกโจมตีอย่างรุนแรงเลยนะครับ
เรือลำนี้เนี่ยเทียบท่าอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรไครเมียนะคะซึ่งรัสเซียผนวกเป็นส่วนหนึ่งไปตั้งแต่ปี 2014 แล้วก็กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่รัสเซียเนี่ยใช้ในการลำเลียงทั้งกำลังพลแล้วก็เสบียงต่างๆยุทโธปกรณ์เข้าไปในการโจมตียูเครนนะคะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าความเสียหายของเรือเนี่ยมากน้อยแค่ไหนค่ะ ภาพและเสียงของการระเบิดที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงเกิดขึ้นที่เมืองฟิโอโดเชียทางตอนใต้ของคาบสมุทรไครเมียนะคะหลังจากเรือโนโวเชอร์คาสเรือยกพลขึ้นบกของรัสเซียตกเป็นเป้าการโจมตีของยูเครนซึ่งทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็ออกมายอมรับค่ะว่ามีอากาศยานของยูเครนเนี่ยไปยิงขีปนาวุธนำวิถีโจมตีเรือลำนี้ในกองเรือทะเลดำที่จอดเทียบท่าในเมืองนี้จริงๆทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ2คนมีอาคารเสียหาย6แห่งแล้วก็ต้องอพยพประชาชนจำนวนหนึ่งออกจากพื้นที่ การออกมาเปิดเผยของทางรัสเซียเนี่ยมีขึ้นหลังจากผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนระบุว่าเครื่องบินรบยูเครนทำลายเรือลำนี้สำเร็จนะคะ โดยทางโฆษกกองทัพอากาศยูเครนระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการวางแผนร่วมกันระหว่างกองทัพและ
Пілоти тактичної авіації повітряних сил завдали удар.
ฝ่ายความมั่นคงใน
Спланована операція і збройними силами, і з
ยูเครน และเรือโนโวเช คาสจะถูก
іншими силовими структурами, дійсно, яка
ทำลายเนี่ยน่าจะ ไปพร้อมๆ กับกระสุนจำนวน
ви зараз показуєте кадри, які дійсно
หนึ่งนะคะ ส่วนเพลิงไหม้หลังการระเบิดเนี่ยมีรายงานว่าควบคุมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ท่าเรือกลับมาใช้การได้ตามปกติหลังจากกั้นบริเวณที่ได้รับผลกระทบไปแต่ว่า
приголомшуючі, так що знищили.
ถ้าไปดูในเมืองเองอาคารหลายแห่งเหมือนกันที่ได้รับผลกระทบนะคะกระจกหน้าต่างอาจจะแตกเสียหายพบเจอเป็นเศษซากตกอยู่ตามท้องถนนจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นที่เรือเนี่ยค่ะที่ถูกโจมตีตั้งแต่ช่วงเช้ามืดวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ โดยการระเบิดที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยทำให้มีผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมออกมาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าบนเรืออาจจะไม่ได้มีแค่กระสุนต่างๆหรือว่าไม่ใช่แค่เชื้อเพลิงน้ำมันที่อยู่ในเรือเท่านั้นเป็นไปได้ว่าบนเรือเนี่ยอาจจะมีการบรรทุกโดรนชาเฮดที่ผลิตโดยอิหร่านมาซึ่ง รัสเซียลำเลียงมาเตรียมจะใช้ถล่มยูเครนนั่นเอง เหตุนี้ทำให้ยูเครนหลายๆคนเจ้าหน้าที่ระดับสูงออกมาเปรียบเทียบว่านี่เป็นเหมือนของขวัญคริสต์มาสเลยนะคะเพราะว่าเหมือนได้ตัดแข้งตัดขาการส่งเสบียงแล้วก็ยุทโธปกรณ์ของรัสเซียได้ไม่มากก็น้อยเพราะว่ายูเครนเองเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้ รัสเซียน่าจะเจอปัญหาเรื่องการขนส่งพอสมควรเนื่องจากว่าการโจมตีสะพานเคิร์ชที่เชื่อมไครเมียกับรัสเซียก่อนหน้านี้รัสเซียก็เลยเจอปัญหาด้านการขนส่งก็เลยต้องไปพึ่งพาการขนส่งทางเรือมากกว่าเดิมนะคะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็บอกเหมือนกันว่า ก็ยังประเมินได้ไม่สามารถประเมินได้ชัดเจนว่านี่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์แนวหน้าได้มากน้อยแค่ไหนโดยโนโวเชอร์คาสนะคะนี่เป็นภาพเก่า เป็นเรือยกพลขึ้นบกออกแบบมาลำเลียงกำลังพลยุทโธปกรณ์รถถังแล้วก็ยานหุ้มเกราะหลายประเภทด้วยกันแล้วก็เสบียงต่างๆด้วยนะคะลำเลียงขึ้นฝั่งต่อขึ้นในโปแลนด์แล้วก็นำไปเข้าประจำการช่วงปลายทศวรรษที่ 1980
เป็นสงครามอีกจุดหนึ่งที่ยืดเยื้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณวิถาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญตอนนี้พยายามที่จะประเมินนักวิเคราะห์ก็ประเมินกันอยู่นะครับ ว่าสงครามที่จุดนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในรูปแบบไหน เพราะว่าถ้าสังเกตในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารัสเซียจะบุกทางยูเครนหนักขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่เรากำลังให้ความสนใจกับสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับแล้วก็มีข่าวออกมาจากทางรัสเซียเองด้วยบอกว่าสามารถยึดเมืองบางเมืองได้เพิ่มเติมด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเองก็มีข่าวนี้ออกมาที่บอกว่ายูเครนก็มีการโจมตีรัสเซียด้วยเหมือนกัน ท่ามกลางกระแสข่าวที่บอกว่าเร็วๆนี้ยูเครนอาจจะกำลังได้รับเครื่องบินรบ F-16 จากทางเนเธอร์แลนด์แล้วก็ไม่ได้น้อยๆนะครับ 18 ลำ แต่ก็ยังไม่มีวันที่แน่นอน
ใช่
ถ้ายูเครนได้รับเครื่องบินรบมาจริงๆเนี่ยอาจจะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปได้เหมือนกัน
ต้องจับตาเยอะเลยในช่วงเป็นศึกหน้าหนาวรอบ 2และที่ยูเครนปะทะกับรัสเซียส่วนหลังเกิดเหตุนี้ที่ไปโจมตีเรือยกพลขึ้นบกก็มีคำเจ็บๆแสบๆจากฝั่งยูเครนมาเอามาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตอนนี้ยูเครนได้เพิ่มกองเรือดำน้ำของรัสเซียในทะเลดำแล้วหมายถึงว่าจม
ครับ ครับ ครับ
จม
เรือลงไปเพิ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้มีมอสความีซาราตอฟ
ครับ
ที่จมไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับแต่ถ้าไปดูข่าวในรัสเซียจำได้ว่าช่วงแรกๆที่มีการรายงานออกมา พยายามที่จะเลี่ยงการใช้คำที่บอกว่ายูเครนเนี่ยโจมตีใช่ไหมครับแต่ว่าเรือได้รับความเสียหายมีการใช้คำในลักษณะนั้นแทนด้วยถ้าเป็นสำนักข่าวในรัสเซียนะครับแต่ภายหลังเนี่ยก็มีข้อมูลออกมาเพิ่มเติม